มันก็เหมือนอย่างกับ ร่างกายมัน มันก็ชักจะไม่ไหวแต่ว่าจิตใจยังมาอยู่ พอตื่นตื่นมาแล้วนี่ ก็ รีบรีบมาอาบน้ำท่าก็รีบมาที่หมอชิด ทีนี้ที่กรุงเทพเนี่ยมัน พอเจอพอดีไปเจอแท็กซี่ที่มันรู้รู้ทาง มันบอกว่าผ่าน ผ่านราชภัฏพระนครมันไม่ได้ เพราะรถมันติดมากเขาก็เลยพาอ้อม ภายใน อ้อมไปอ้อมมามันก็เสียเวลามากผมจะมาให้ทันรถ ที่ว่า เก้าโมงสิบโมงเนี่ยผมก็มาไม่ทัน แล้วก็ ที่จริงมันทันอ่ะทีนี้ ทีนี้มัน ผมใช้เวลา มามากเนี่ยผมผมรู้ว่าถ้าถึงหมอชิดแล้วเนี่ย มันจะไปยูเทิร์นกลับมา ยูเทิร์นกลับมามันยูเทิร์นไม่มันมันจะเสียเวลามากผมเลยลงข้างทางซ้ายแล้วเดินข้ามสะพาน นั่นเป็นวิถีชีวิตของผม ผมจะไปไหนเนี่ยผมจะให้เขาลงไม่ไม่ถึงไม่ถึงที่ เพราะมันเป็นยุทธวิธีที่ในการออกกำลังด้วยนะครับออกกำลังถึงจะได้กำลังขึ้นมาคือมันชาร์จแบต ถ้าเรามอยมวยเขายูเทิร์นกลับไปเนี่ยวิถีชีวิตมันทำแบบนั้น ส่วนใหญ่จะทำแบบนั้นแต่วิถีชีวิตของผมเนี่ยจะลงลงหน้าด้านซ้ายผมจะข้ามสะพานลอยเป็นประจำไม่ว่าที่ไหน เมื่อกี้ก็ตั้งใจจะลงตรงหน้าโรงเรียน แต่ แต่เวลาเขาเขาพูดเนี่ยเขาก็กลับไปกลับมาคนคนรถเชิดเชิดชัยทัวร์เนี่ย มันจะพูดกลับไปมามันจะมันจะลอยสื่อสารตลอดเวลา ว่าน้ำท่วมตรงไหนตรงไหนมันจะเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะนั้นผมพอดีผมก็ต้องคอยไปถามเขา ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเข้าบ้านสวนถ้าเข้าบ้านสวนมันโผล่หน้าอำเภออยู่แล้ว ผมบอกงั้น งั้นผมลงหน้าโรงพยาบาล ผมตั้งใจจริงๆจะลงตรงหน้าโรงเรียนศรีโรงธรรมนี่แหละ แต่ไปไปมาๆแล้วเขาบอกว่า อ้าว เกิดมาทางจตุรพิธทองอย่างเพราะนั้นจตุรพิธทองผมจำได้ว่าผ่านหน้าโรงเรียน ผมหน้าโรงเรียนนี่ผมเอาละ ลงหน้าโรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ย มันจะใช้เวลามากมันมันจะใช้เวลาที่จุดจอดตรงนั้นแต่ที่ตรงเนี้ย ผมกลัวคนขับก็จะหงุดหงิดบอกแนวจะลงโรงพยาบาลไง เราก็เลยพอแค่นี้ผมที่จริงผมผมเดินเดินประจำนะครับ แต่วันนี้ก็ มี อาจารย์กัญจนาเป็นเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรจำไม่ได้ จดไว้จดไว้เหมือนกัน จดไว้แต่ว่าวันนี้มันมันเปิดไม่ทันแหละเปิดตำราไม่ทันแล้ว ก็เป็นเป็นว่าอาจารย์หน่อยก็ได้เป็นเป็นรองผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนบางไทรอยู่อำเภออำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็ติดต่อประจำมา มาติดต่อเป็นระยะระยะก็เลยลงที่หน้าโรงพยาบาล ก็ขอขอบคุณมากที่ไปรับมาไม่งั้นผมต้องเดินจากหน้าโรงพยาบาลมาก็คงจะ ช้าไปใหญ่เลย มันไม่มีความพอเหมาะพอดีด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็มันไม่มีมันไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีแล้วแต่เนี้ยมันมีภูมิคุ้มกันเหมือนกันแต่มันจะไม่ดีสำหรับคนอื่นอื่นเขารอนะครับ นี้มันก็เป็นเพียงน้ำคำ น้ำคำน้ำคำคำพูดเราต้องพูดดีๆต่อกันเพราะว่า มาด้วยน้ำใจท่านก็รับน้ำใจกลับไป ทีนี้ผมมีหนังสือมา หนังสือแจก เป็นคู่มือดับทุกข์ บอกมันจะดับได้ยังไง ก็ก็ลองดูแล้วกันแค่ข้อหนึ่งก็ประทับใจแล้ว ว่านับถือศีลห้าอยู่ในศีลในธรรมศีลห้ามันก็ดับทุกข์ได้อยู่แล้ว มันมีอยู่หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งร้อยห้าข้อเป็นข้อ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 ปฏิบัติง่าย แล้วถ้า ถ้ายังไม่อยู่เดี๋ยวก็ แจกอัคนีไปเลย คือแจกไฟวันนี้ไม่ใช่ไปเผาอะไรนะเผากิเลส เพราะว่าทำไมต้องแจกด้วยแต่ไอ้ตรงเนี้ย ก็ผมก็ต้องแจกเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้มันไม่รู้จะเอาอะไรดับแล้ว แจกไฟแช็กแม่มันเลย ไม่ไม่ใช่แม่มันเลยนะขอโทษอาจจะพูดติดลูกทุ่งไปหน่อยนึง แจกไฟแช็กคุณแม่ไปเลย ไม่พูดเพราะว่าแจกไฟแช็กมารดาแต่พูดเพราะคือแจกอัคนี ว่าอัคนีอัคนีอะไรอะอัคนีเล่รักอะไรก็ว่าไป หุบเขาหิมาลัยอะไรก็ว่า ตรงนี้ก็ต้อง ดูไปเรื่อยทีนี้ ที่จริงบอกทำไมทำไมมาคนเดียว ผมไม่ได้มาคนเดียวก็นับที่นั่งแล้วมันสี่สิบเอ็ดที่นั่งสี่สิบห้าที่นั่ง จะมาคนเดียวได้ยังไง เออ บอกทำไมไปไหนชอบไปคนเดียวมันเป็นวิถีชีวิต เพราะ เดี๋ยวต้องแก้ข่าวหน่อยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ผมนี่อยู่คนเดียวไม่ใช่อยู่คนเดียว อยู่ในสิ่งแวดล้อมลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ จริงบอกลูกศิษย์ก็ไม่ได้ต้องถอนคำพูดบอกเป็นศิษย์ก็แล้วกัน เพราะถ้าลูกศิษย์นี่ถ้าลูกด้วยศิษย์ด้วยนี่มันต้อง สักสิบแปดปีสิบห้าปีขึ้นไปแต่นับดูแล้วนี่ แค่สิบเอ็ดปีมั้ง รุ่นรุ่นสิบเจ็ดเนี่ย ถ้ารุ่นสิบเจ็ดเกิดสองพันห้าร้อยสี่ นี่ผมเกิดยี่สิบหกธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พอถ้าเป็นศูนย์สามก็สิบปีถ้าศูนย์สี่ก็สิบเอ็ดปีเพราะนั้นเป็นศิษย์ที่รักก็แล้วกัน ที่คำนี้ยืมมาจากอาจารย์สังวาลหลำพงจริง เมื่อกี้อาจารย์ท่านอาจารย์จินาถามว่าบอกจะเอาสังวาลมาด้วยพอดีท่านติด เดี๋ยวนี้อาจารย์เรา ดังระดับประเทศเป็น วิทยากรให้ นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร